สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เมื่อวานแม่วาก็ ยุ่งทั้งวันเลยนะคะ กับการทำกรงให้กับน้องแมวตาบอดนะคะ เมื่อวานก็ได้รับพัสดุกรงจากคุณยายหมอท่านส่งมาให้กับ แม่วานะคะ แม่วาก็ทำการขยับขยาย กรงให้กับน้องแมวตาบอดนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้อยู่ในกรงใหญ่กว่าเดิม ก็จะได้ไม่เครียดนะคะ ตอนที่ประกอบก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราแค่กางขึ้นมาแล้วมันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มันจะช้าตรงที่แม่วาไปหานะคะ ที่ปูที่ปูมาเอาไว้รองให้น้องนอนเพื่อที่จะไม่เจ็บนะคะ ก็จะมาเสียเวลาตรงนี้ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลย แม่วาไม่เอากระดาษลังนะคะ เพราะว่ากระดาษลังเคยทำแล้ว น้องจะตะกุยขาดหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนถุงปุ๋ยด้านหนึ่ง แล้วก็กระดาษลังด้านหนึ่งนะคะ ก็ เอามาแปรรูปเอานะคะ ก็ไอเขาก็ พันมานะคะ พันมากับ ไอแผ่นนะคะ แผ่นรองข้างบนกับแผ่นรองข้างล่างที่คุณยายหมอเขาก็ส่งมานะคะ ที่ น้องเมืองข้างบนกรงนะคะ นั่นแหละค่ะ ที่นอนอยู่ เอาเขาเอากระดาษนะคะ ปูรองมา แม่วาก็เอากระดาษนั้นมาใช้ประโยชน์ เอามารองกรงให้กับน้องนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ น้องก็ไม่เจ็บนะคะ แม่วาก็ทดลองลองจับดูแล้ว เขาก็ไม่เจ็บ ก็เริ่มสำรวจกรงใหม่นะคะ เริ่มสำรวจกรงใหม่ น้องก็ คงจะมองหาตะกร้านะคะ เพราะว่ากรงเก่าของน้องแม่วาก็จะมีตะกร้า แล้วก็เอาผ้าใส่เข้าไปในตะกร้า น้องเขาก็ชอบนอนในตะกร้านะคะ แต่ทีนี้แม่วาก็เอากรงออกไปเลย ก็ไม่ได้เอาตะกร้ามาใส่ให้เขา ก็เลยเอาที่นอนนิ่มๆนะคะ มาปูไว้ให้เขานอน ก็ชอบนะคะ ชอบเข้าไปนอนแต่งตัวอยู่นะคะ แล้วก็ด้านบนกรงนี่แม่วาก็เอา ที่รองนะคะ รอง รองนอนนะคะ เพื่อจะได้ไม่เจ็บตัว เอาปูไว้ข้างบนนะคะ เพื่อให้พวกเพื่อนๆเขาได้ไปนอนเล่นกันอยู่บนข้างหลังกรงนะคะ ก็ ต้องขอบคุณคุณยายหมอท่านมากๆนะคะ คุณยายหมอคุณตาหมอที่ได้เมตตาน้องแมวตาบอดนะคะ ที่ให้เขาได้มีสถานที่กว้างกว่าเดิมนะคะ เขาจะได้ไม่เครียด เพราะว่าตอนนี้เขาเครียดมากเลยนะคะ กลางวันนอนเงียบกริบ กลางคืนนี่โอ้โหแอคโคนะคะ ตะเบงเสียงเพราะน้องติดสัตว์นะคะ ตอนกลางวันก็หลับไหลสบายเลย พอตอนกลางคืนเงียบสงัดนี่ก็ร้องนะคะ ร้องเสียงดังเลย แม่วาเสร็จจากกรงนั้นแล้วแม่วาก็มาอีกกรงหนึ่งนะคะ เมื่อวานวุ่นทั้งวันเลย ทุกท่านถ้าใครจำได้นะคะ น้องผักบุ้ง ตอนนี้น้องผักบุ้งเริ่มนิสัยไม่ดีอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มกัดแล้วก็เริ่มงอแงนะคะ เริ่มงอแง ไม่เข้ากับเพื่อนเลย ใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้ตบเขา พอเวลาเขาต่อสู้กลับนะคะ สวบกลับ ก็กลัว พอเขากลัวปุ๊บก็จะเริ่มไม่เข้ากระบะทราย ไม่เข้ากระบะแล้วก็ไม่กิน พอเวลาปวดท้องก็อึฉี่เรี่ยราดไปหมดเลยนะคะ จนแม่วาตามเก็บตามซักไม่ไหวก็เลยต้อง เอาน้องไว้ในกรงอีกรอบหนึ่งนะคะ จากที่ว่าเราให้เขามาใช้ชีวิตข้างนอกกรงมาเป็นปีนะคะ ก็เริ่มใช้นิสัยเหมือนเดิม แล้วก็ไปต้องปรับนิสัยใหม่ในกรงนะคะ น้องเขาก็ไม่เครียดนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในกรงเขาอิสระ อยากจะอึก็ได้อึ อยากจะกินอะไรก็ได้กิน ไม่ต้องกลัวเพื่อนที่จะกัดนะคะ กรงน้องค่อนข้างใหญ่ก็ได้รับความเมตตาจากคุณตาหมอ คุณยายหมอเช่นเดิมนะคะ ท่านเมตตาส่งเอามาไว้ให้กับแม่วา แม่วาก็เลยต้องเอามาประกอบ แล้วก็เอาน้องผักบุ้งนะคะ เข้าไปอยู่ น้องไม่เครียดนะคะ ทุกๆท่าน เพราะว่ากรงค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ อยู่ตรงริมหน้าต่าง น้องก็สามารถ ขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งมองชมวิวได้นะคะ เขาอยู่ในนั้นมองดูเขามีความสุขมากๆ มีความสุขกว่าที่เขาออกมาอยู่กับเพื่อนๆนะคะ อีกหนึ่งความเมตตานะคะ ที่คุณยายหมอกับคุณตาหมอท่านได้ส่งมาให้กับเด็กๆอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่ไม่มีพัดลมไอเย็นใช้นะคะ ท่านก็กลัวนะคะ เข้าหน้าร้อนแล้ว เดี๋ยวเด็กๆจะหอบจะ ไม่สบายกันนะคะ แม่ท่านก็ได้เมตตาส่งพัดลมไอเย็นนะคะ มาให้กับเด็กๆในห้องที่เหลือ กราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ มาดูน้องปีใหม่นะคะ เมื่อวานไม่ได้อัปเดตน้องปีใหม่เลย หลังจากที่แม่วาป้อนข้าว แล้วก็ทำแผลให้น้องเสร็จแล้ว แม่วาก็ลองจับน้องนะคะ จับนอนหงาย ให้เขาได้ มีระบายนะคะ ระบายท้อง เพราะว่าเขานอนตะแคงอยู่อย่างเดียวเขาก็เกิดแก๊สในกระเพาะนะคะ แม่วาก็เลยจับเขาหงายท้อง ให้เขา ได้ยืดแข้งยืดขาบ้างนะคะ จะมีจับนั่งแล้วก็จับหงายท้องบ้างนะคะ ให้เขา เหมือนถ้าเขานอนตะแคง เอ้ย นอนตะแคงอย่างเดียวก็ค่อนข้างที่เขาจะเมื่อย แม่วาก็ ทุกอย่างนะคะ ลองจับหงายเอาไว้สักชั่วโมง สองชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เขาได้เปลี่ยนอิริยาบถให้นอนเอาหลังแนบกับที่นอนบ้างนะคะ เราก็ต้องพลิกแพลงเปลี่ยนหลายๆอย่างนะคะ นอนนิ่งเลยนะคะ เช้ามานี่แม่วาก็จะค่อนข้างยุ่งกับน้องปีใหม่เยอะกว่าจะป้อนข้าวให้น้อง กว่าจะทำแผลให้น้อง แล้วก็จับน้องนั่งนะคะ มาอีกหนึ่งชีวิตนะคะ ที่เราต้องดูแลกันยาวๆกันไปก็คือน้องแมวท้องแก่นะคะ ท้องหลังจากที่แม่วาพาไปอัลตราซาวด์ในเมืองนะคะ ที่โรงพยาบาลในเมือง ก็สร้างความสบายใจให้กับแม่วาอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องคอยพะวักพะวงว่าน้องใกล้จะคลอดหรือยัง น้องจะหงุดหงิดหรือเป็นอะไรไหม ลูกในท้องแข็งแรงไหม เมื่อพาน้องไปอัลตราซาวด์มาแล้ว เราก็ได้รับรู้หลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะคะ กับน้องก็ทำให้ไม่ต้องเป็นห่วงน้องเยอะนะคะ เขากลับมาก็กินได้อารมณ์ดีนะคะ กินได้กินเก่งมากๆเลย ขี้อ้อนนะคะ ขี้อ้อน ตอนนี้ก็น่าจะได้เดือนกว่าแล้ว ก็ทนอีกสักไม่ถึงเดือนนะคะ เราก็จะได้มาเห็นหน้ามิ้วน้อยกันแล้ว มาแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ มิ้วน้อยกับอีกหนึ่งชีวิตที่โดนเอาไปปล่อย ถ้าแม่วาไม่ช่วยมาป่านนี้ก็คงจะไปเดินหาเก็บเศษอาหารแถวกองขยะนะคะ แล้วก็คงจะไม่มีที่นอนอุ่นๆ ช่วงนี้ก็ฝนตกด้วย ก็ไม่อยากจะนึกภาพเลยนะคะ ว่าจะลำบากขนาดไหน จะไปนอนหนาวไปหลบฝนตรงไหนนะคะ ก็อีกหนึ่งชีวิต ถ้าเราสามารถพอที่จะช่วยเขาได้ เราก็ช่วยเขาไป สุดท้ายคลิปนี้นะคะ ก็เช่นเดิม แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตา แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านนะคะ มีให้แก่เด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา แม่วาแล้วก็เด็กๆไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนพระคุณทุกๆท่านนะคะ นอกจากคำอวยพร ก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ทุกๆท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป ท่านเดินทางไปไหนก็ขอให้ทุกๆท่านเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับ ขอบพระคุณทุกๆการรับชมคลิปเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณที่ช่วยกันรับชมโฆษณาเป็นค่าขนมให้กับเด็กๆ ขอบพระคุณมากๆค่ะ